ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ช่างระก็จะมารีวิวไอ้รางคอลเลคชันสอง เป็นทรงกำข้อรางตัวนี้ ยาวอยู่ร้อยสามสิบครับรีดไปเลี้ยว ปีกห้าสิบครับ ตัวนี้ตัดยางอยู่สิบเจ็ดบ่ค่อยตึงปานใด ประมาณนี้ใส่ลูกอ่าสามจุดแปดฮอดสี่จุดห้าหน้าไกได้เลย อันนี้ผมใส่ตัวนี้มื้อนี้ผมใส่อยู่ อ่าสี่จุดสองยาวสี่ สี่สิบเส้นใส่หน้าไกได้เลย ยิงยางสองเส้นครับ อ่าวัดระยะแล้ว ชัวร์ๆเลย แต่ผมยืนอยู่นี่ไปหาอ่าเป้านี่สิบเมตร อ่ายิงสองเส้นในเบิ่งครับบางคนอ่าอยากเห็นผมยิงสองเส้น รางตัวนี้รับน้ำหนักได้สามถึงสี่เซนครับคอลเลคชันสอง อ่ะโอเคครับเลยยิงให้เบิ่ง
เฮ้ยปอ
ยางสองเส้น
ว่ามีหยังกินบ่ปอ
ยางสิบสามจุดห้าครับสีดำสองเส้น
เดี๋ยวนะ
อ่ะโอเคครับซูมไปเป้าแล้วครับ
อ่ะ
ใส่ยังครับ โอเคครับยิงยางสองเส้น
ไหน
ระยะชักตัวนี้วัดจากนาไกลไปหาขอบรางของปีกอยู่เจ็ดสิบเจ็ด รางยาวร้อยสามสิบครับโอเคครับ เสียงกาสีดังนะครับเพราะว่าอย่างสองเส้นมันตีกัน อ่ะมาเบิ่งครับ สิบเมตรครับตัวนี้วัดแล้ววัดจากไอ้ตลับเมตรแล้ว อ่ะเขาเป้าครับ เขาเป้า อ่าตรงสี่เหลี่ยมนี่ฮะลูกดอกกา ลูกมาทางนี้นี่ฮะ เขาเป้าตรงสี่เหลี่ยม ที่เฮ็ดไว้ ระยะนี้สิบเมตรครับ สองเส้นนี้เร่งตรงตัวได้เลย ไปเดินกลับไป รางคอลเลคชันอ่าคอลเลคชันสองนี่อ่าใส่งานง่ายครับ ลูกทุกลูกใส่หน้าไกได้เลย สิยิ่งงานสะพานงานแม่น้ำก็ใส่ยาง ได้ครับใส่ยางได้สามเซนสี่เซน ตัวนี้ก็เป็นพื้นฐานในการยิงเลยครับตัวนี้ ผมก็ใส่ตัวนี้อยู่ครับ เป็นครอบไก่สแตนเลส รางยาวอยู่ร้อยสามสิบเป็นท้ายนี่เป็นท้ายอ่าประดูสม รีดไปเลี้ยวครับการยึดน็อต ปีกห้าสิบเซนครับ การยึดน็อตการว่างของหลุม รีดไปเลี้ยวประมาณนี้ อ่าการมองเห็นก็ง่าย โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับอ่าคอลเลคชันสองครับครับสวัสดีครับ